สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม FIFA Mobile นะครับเพิ่งโหลดมาฝึกหัดเล่นนะครับ ได้สักพักหนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่หลายๆท่านนะครับ ก็จะมาปลดล็อกนะครับ นักเตะในตำนานนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาปลดล็อกนักเตะในตำนานกันนะครับ
Nope.
ซึ่งนักเตะที่เราจะมาปลดล็อกกันในวันนี้นะครับ ก็คือ คาร์เลสปูโยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมตัวในตำนานบาร์เซโลนานะครับกองหลังนะครับ เดี๋ยว อ่าเราจะมาปลดล็อกให้ท่านผู้ชมได้ดูครับนี่เราทำภารกิจทั้งหมดนะครับ ผ่านมายัน ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งการที่จะผ่านด่านได้นะครับ ก็ต้องมีค่านักเตะ โอ วี อาร์ นะครับ รวม ทั้งทีมนะครับ แปดสิบห้า บวก แล้วก็นักเตะสเปนนะครับ ทั้งหมด ห้า คนนะครับ ที่เป็นผู้เล่นตัวจริงนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกคาร์เลสปูโยกันเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการปลดล็อกด่านสุดท้ายของเรานะครับ ก็จะใช้นักเตะสเปนนะครับ ค่า โอ วี อาร์ แปดสิบ นะครับ สามตัวนะครับ เพื่อจะแลกกับคาร์เลสปูโยของเรานะครับท่านผู้ชม เราก็จะทำการ เลือก นักเตะเพื่อจะทำการแลกนะครับ สามตัวทั้งหมดนะครับ อันนี้ อันนี้เรายังไม่ได้ถอดออกจากตัวจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปถอดออกจากตัวจริงก่อนนะครับ
Nope.
เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเราถอดอ่านักเตะของสเปนนะครับ ออกจากผู้เล่นตัวจริง แล้วก็ตัวสำรองของเราเรียบร้อยเพื่อจะนำมาแลกกับคาร์เลนปูโยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราก็จะทำการเลือกอ่านักเตะทั้งสามตัวนี้นะครับ เพื่อจะทำการ อ่ามาแลกกับคาร์เลนปูโยของเรานะครับ เรียบร้อยครับ เราก็ทำการกดไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมแค่นี้เราก็ได้คาร์เลนปูโยมาเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเตะในตำนานบาร์เซโลนาของเรานะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับสำหรับการปลดล็อกนักเตะในตำนานฟรีๆมาใช้นะครับ ก็ในเกมยังมีอีกหลายตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแลกตัว นักเตะคาร์เลนปูโยของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ